โอเคครับ มี ลูกศิษย์สองคนนะครับ เขียนมาถามครูหมุ่ยนะครับ สองคนกันเลยคนละที่ คนหนึ่งอยู่ที่เชียงใหม่ อีกคนหนึ่งอยู่ที่เยาวราชนะครับ มาถามครูหมุ่ยคนละคำถาม แต่เป็นคำตอบเดียวกัน ครูหมุ่ยก็เลยเอามารวมกันนะครับ ลูกศิษย์คนแรกนะครับ อยู่ที่เชียงใหม่ถามว่า เขาร้องเพลงเนี่ย เสียงมันอยู่ในลำคอเลย คือ คือเสียงหลบมันร้องได้นะ เสียงหลบร้องได้ แต่ว่าเสียงร้องปกติแล้วอยู่ในลำคอนะครับ จะทำยังไงนะครับ กับลูกศิษย์คนที่สองนี่อยู่ที่เยาวราชที่กรุงเทพ ก็ เป็นคำถามที่บอกว่าครูหมุ่ยครับ ผมรู้สึกเหมือนว่าผมร้องเพลงเสียงหลบตลอดเวลาเลยนะ ผมร้องเสียงหลบตลอดเลยนะครับ จริงๆแล้วคำถามมันเหมือนกับคนละคำถามนะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นสาเหตุเดียวกัน เดี๋ยวครูหมุ่ยจะบอกว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ยในการที่เราร้องเพลงเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นคนที่ยังไม่ได้มันยังไม่ได้ฝึก ร้องมาเนี่ย เราจะร้องด้วยความเคยชิน คือเราจะร้อง ร้องเบาๆ ร้องอยู่ ร้องเบาๆในลำคอ คือเราไม่ขับเสียงออกมาข้างหน้า ใช่ไหมครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้มีการฝึกฝน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ โอเค ครูหมุ่ยใช้เพลง ชินของมะลินะครับ ก็ขอบคุณเพลงของเขาด้วยนะครับ เพลงชินของของมะลิเนี่ย คือน้องลูกศิษย์ที่อยู่เยาวราชเนี่ยเป็นคน ส่ง ร้องเสียงอ่ะร้องเทสมาให้ครูหมุ่ยฟังก็เป็นเพลงนี้แหละครูหมุ่ยก็คอมเมนต์ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ครั้นี้ครูหมุ่ยก็เลยเอาเพลงนี้มาเป็นตัวอย่างนะครับ ปกติถ้าเกิดเราเราเล่นอยู่ที่บ้านถ้าเกิดเราไม่ได้เรียนอะไรมาเราก็จะร้องอะไรสบายๆถูกไหม ฮะนั้นที่ออกมามันก็จะประมาณนี้ครับ วันที่เธอเดิน จากฉันไป เราจะร้องอยู่แค่ตรงนี้ครับ ไม่ได้ร้องขับมาข้างหน้าร้องอยู่แค่นี้ อยู่เหมือนอยู่ประมาณแค่นี้ ฟังใหม่นะ วันที่เธอเดิน จากฉันไป บอกว่าเจอคนที่ต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาร้องแบบนี้ปั๊บเนี่ย พอเราเจอเสียงที่สูงเพราะจริงๆแล้วอะเพลงนี้ เริ่มขึ้นมาเนี่ยก็อยู่ในระดับเชสที่เป็น ที่เป็นเชสที่ค่อนข้างสูงแล้วต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเสียงเสียงของเสียงของเราเนี่ยมีจุดสะท้อนอยู่หลายที่นะครับหลายแบบ แต่โดยหลักๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีเสียงสะท้อนจากหน้าอกนะครับและเสียงสะท้อนจาก head ที่เป็นเสียงสะท้อนจากกะโหลกที่สูงเลยนะครับ แล้วก็มีเสียงที่คือเสียงเสียง chest voice กับ head voice เนี่ยมันไม่ได้แยกออกจากกันแบบชัดเจนนะมันจะมีก้ำกึ่งก้ำกึ่งกันอีกนะฮะ เขาก็จะเรียกว่าเป็น mix voice บ้างแล้วก็เป็นอ่า อ่า bridge อะไรเนี่ยมันจะมีหลายภาษาแต่ก็คือการเชื่อมต่อกันนะระหว่างเสียง chest กับ head นะครับ เพราะฉะนั้น พอเราร้องพอเรา chest เนี่ยเราร้องบางปั๊บเนี่ย พอเราร้องบางใช่ไหมพอเราเราตบขึ้น head ปั๊บมันเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันเราแยกเราจะรู้สึกว่าเราเหมือนเราร้องเสียงเสียงหลบตลอดเลยเพราะเราร้องเบาไงนะเพราะเอกเอกลักษณ์ของเสียง head tone หรือหรือ mix ที่เราเราร้องแบบสบายๆมากๆเนี่ยมันจะบางๆมันจะไม่ค่อยมีกำลังนะแต่ปกติแล้ว mix เนี่ยจะมีกำลังนะเพราะว่ามันเป็นการผสมระหว่าง chest กับ head ด้วยนะครับ จุดสะท้อนเนี่ยมันมี มันมีจุดสะท้อนไม่ไม่อะไรอ่ะมันเป็นการผสมผสานจุดสะท้อนหลายๆที่นะครับอย่าอย่าไปแยกแยะเลยว่ามาจากตรงนี้ที่เดียวอะไรมันแยกไม่ได้มันมาจาก ส่วนผสมหลายๆแบบเพราะฉะนั้นจะต้องเข้าใจเสียงตัวเองเป็นอย่างดีจะต้องอยู่ที่การฝึกซ้อมแล้วก็ เรียนมาพอสมควรนะครับแต่คราวนี้ครูหมุ่ยจะลองให้ฟังนิดนึงว่าถ้าถ้าเราร้องอย่างนี้ครับร้องบางๆร้องสบายๆตลอดเวลาเนี่ยพอเวลาเราขึ้น head เราจะรู้สึกว่าเออมันก็สบายๆใช่เพราะว่ามันอยู่มันอยู่ มันอยู่มันอยู่ใกล้กันมากเพราะว่าเวลาที่เราร้องบางเนี่ย โดยเฉพาะ chest ที่สูงๆปั๊บเนี่ยจุดสะท้อนมันเริ่มถอยไปด้านหลังค่อนข้างจะเยอะแล้วมันอยู่จะอยู่ติดมันเลยนิดเดียวมันจะผ่านขึ้น head แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมันเลยเป็นอย่างนี้ครับ วันที่เธอเดิน จากฉันไป บอกว่าเจอคนที่ต้องการ ฉันก็เข้าใจตรงนี้ไม่มีปัญหา แต่ก็ไม่นาน เธอก็มาพูดว่าเสียใจตรงนี้นะพูดว่าเสียใจ เธอบอกให้เนี่ยตรงนี้ เธอบอกให้ลืมเรื่องฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันใกล้กันมากเลยเพราะฉะนั้นมันรู้สึกว่ามันเนียนนะเราเราจะรู้สึกเหมือนว่าเวลาเราร้อง chest เหมือนร้องร้องเป็นร้องเป็น head ตลอดเลยเหมือนเหมือนร้องเป็นเสียงหลบตลอดเวลาเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกครับฮะ ลูกศิษย์ที่อยู่ที่เชียงใหม่ก็เป็นปัญหาเดียวกันครับคือเอ๊ะทำไมถึงร้องเสียงหลบได้ทำไมร้องเสียง จริงนะเพราะว่าเราไม่ร้องไม่ร้องขับออกมาครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราขับเสียงเนี่ย มันจะออกมาข้างหน้านะฮะเต็มที่เลย จะเป็นอย่างนี้ นะครับ วันที่เธอเดิน จากฉันไป บอกว่าเจอคนที่ต้องการ อันนี้คือเสียงที่ เริ่มออกมาข้างหน้าแล้วคราวนี้พอเสียงที่มันเริ่มเต็มขึ้นปั๊บเนี่ยครับ พอขึ้นไปที่เป็นเสียงหลบเนี่ย มันจะต้องหลบให้ได้น้ำหนักเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็น mix ที่โอเคในระดับหนึ่งเลย ซึ่งปกติแล้ว คนที่ร้องเพลงบางๆมาแต่แรกนะครับ เสียงหลบส่วนมากจะเป็นเขาเรียกว่าเสียง falsetto คือเสียงที่เป็นลมๆฮะเสียงลมๆเป็นยังไงครับ เป็นอย่างนี้ครับ เธอบอกให้ เธอบอก เธอบอกให้นะหรือว่าตรงนี้ เจ็บบ่อยๆค่อยๆนะฮะนี่คือเสียง falsetto เจ็บบ่อยๆค่อยๆซึ่งจริงๆแล้วอะ ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้อยู่แต่ว่า ถ้าเราถ้าเราร้องให้มันได้น้ำหนักจริงๆนะมันควรจะเป็นประมาณเจ็บบ่อยๆค่อยๆนะเสียงจะเต็มกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ มันก็มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งพอเราเริ่มขับเสียงครับ พอเริ่มขับเสียงครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ อย่างเช่นคำว่า เจ็บบ่อยๆค่อยๆเนี่ย เราจะเริ่มบางคนจะเริ่มกระแทกเสียงเลยคือจะเริ่มเป็นเป็นเชสนี่แหละแต่เป็นเชสที่แบบสูงมากแล้วก็พยายามที่จะตะเบงมันออกมามันจะเป็นอย่างนี้ครับ เจ็บบ่อยๆค่อยๆมัน คือคือดันมันรีบมันดันออกมาข้างหน้ามากเกินไปเจ็บบ่อยๆค่อยๆมันจะเริ่มเป็นตะโกนแล้วซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราตบ ขึ้นไปเป็นอ่าเป็นเสียงหลบก็ได้เจ็บบ่อยๆค่อยๆแต่เกิดอะไรขึ้นครับถ้าเราร้องเสียงบางมาตลอด พอค่อยๆปั๊บเสียงมันจะฮุบลงไปเลยมันจะเป็นอย่างนี้เจ็บบ่อยๆค่อยๆเพราะว่าเราไม่ชินไง แต่ถ้าเกิดเราร้องบางมาแต่แรกมันไม่มีปัญหาไง นะเจ็บบ่อยๆค่อยๆเออรู้สึกเนียนนะเจ็บบ่อยๆกับค่อยๆมันเป็นอันเดียวกันแต่ถ้าเกิดเจ็บบ่อยๆมันเริ่มหนักขึ้นเจ็บบ่อยๆค่อยมันจะไอ้ค่อยๆต้องอัพขึ้นแล้วจะต้องเป็น mix ที่โอเคเลยเจ็บบ่อยๆค่อยๆชิน นะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ชินมันจะเป็นเจ็บบ่อยๆค่อยๆมันจะมันจะบางลงไปเลยนี่ครับความแตกต่างเพราะฉะนั้นครูหมุ่ยถึงบอกว่า จะต้องฝึกเปิดคอด้วยครูหมุ่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องแบบร้องเปิดคอแบบอ๋ออ๋อ วันที่เธอเดินจากฉันไป อันนี้คือเปิดเยอะนะฮะสำหรับสไตล์นี้เยอะเกินไปนะครับ อาจจะลดลงมาหน่อยเลยอันนี้คือการซ้อมอ่ะเราอยากเปิดเยอะเราก็ซ้อมเต็มที่แต่ถ้าเราร้องจริงเราก็ร้องแค่นี้เปิดคอนิดนึงแทนที่จะร้อง วันที่เธอเดินจากฉันไปก็เปิดอีกนิดนึงก็กลายเป็น วันที่เธอเดิน จากฉันไป บอกว่าเจอคนที่ต้องการ สวยกว่าไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าไปงงกับคำว่า chest กับคำว่า mix กับคำว่า head เสียงหลบ falsetto เอ่อมันเป็นคำเรียกครับ ซึ่งเราจะต้องเข้าใจ แต่จริงๆแล้วสุดท้ายมันก็คือการที่เราจะต้องผสมผสานการร้องของเราให้ออกมามีศิลปะก็คือว่าเนียนสวยงาม แม้กระทั่งเราร้องบางๆ สบายๆคนเดียว หรือว่าร้องในที่จำกัดกับเพื่อนคนสองคนอย่างเงี้ยครับ ร้องบางๆเพราะนะ ก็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 โอเคเลย วันที่เธอเดิน จากฉันไป เพราะฉะนั้นพอถึงท่อนท่อนฮุกนะก็เป็น เจ็บบ่อยๆ ค่อยๆชิน โอเคไหมนะครับอ่ะแต่คราวนี้คอนเสิร์ตแหละ กับเพื่อนที่โรงเรียนแล้วต้องเต็มที่หน่อย ถ้าเกิดเราเราไม่ได้ฝึกมามันจะกลายเป็น ถ้าเกิดเราพยายามร้องหนัก เจ็บบ่อยๆ ค่อยๆ พอค่อยๆ มันค่อยๆ จริงๆ มันเบาเลย ซึ่งถ้าเกิดเราถูกฝึกมามันจะกลายเป็น เจ็บบ่อยๆ ค่อยๆ ชินเนี่ยน้ำหนักขึ้นมาเท่ากันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะเข้าใจมากขึ้น หวังว่าทุกคนคงพอจะเข้าใจวิธีการ ที่ครูหมุ่ยได้ได้บอกไปนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีรายละเอียดเยอะเลยในการที่เราจะปรับแต่งอะไรต่างๆเนี่ยครับ ก็ค่อยๆศึกษาไปนะครับ อีกไม่ไม่กี่วันนี้ครูหมุ่ยก็จะออกคอร์สที่เป็นคอร์สเกี่ยวกับเรื่องของการ หายใจแล้วก็การเปล่งเสียงเนี่ยก็ทุกคนก็ไปศึกษาได้นะครับ มีทั้งหมด สิบ content นะครับสอง section ก็ ศึกษากันได้เต็มที่เลย เพราะว่าคอร์สนี้เป็นคอร์สที่ครูหมุ่ยให้ฟรีๆเลยนะครับ ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายใดๆนะ หลังจากนั้นมันอาจจะมีคอร์สที่เป็นคอร์สที่เป็น premier ที่เป็นแบบรายละเอียดสูงๆอะไรพวกนี้ครับครูหมุ่ยก็จะอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างแต่ก็ไม่แพงมากนะครับ ซึ่งมันก็จะมีสับกันครับบางทีครูหมุ่ยก็จะมีคอร์สฟรีคอร์สเนี่ยจะมีให้ฮะลองเลือกลองเลือกดูฮะถ้าสนใจที่จะลงลึกมากๆนะฮะก็อาจจะเป็นคอร์สที่อาจจะเสียเงินบ้างแต่ก็ไม่มากอย่างที่ครูหมุ่ยบอกนะครับ โอเค ถ้ามีอะไรสงสัยนะครับ ก็เขียนมาถามได้นะโทรมาถามได้ครูหมุ่ยไม่ได้ลึกลับนะครับ หาตัวไม่ยากครับ ทางอีเมลทางอะไรฮะติดต่อได้ครับนะฮะโอเค ลองศึกษาหาความรู้จากสิ่งที่ครูหมุ่ยให้ดู คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนครับ แล้วพบกันใหม่ในหัวข้อต่อไปหรือมีปัญหาอะไรต่อไปเดี๋ยวมาคุยกันใหม่ครับ